วันที่สาม มีนา สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ได้มีโอกาสมาดู สวนป่าที่ปลูกไว้นะครับ อายุสี่ปีกว่านะครับ พยุง สี่ปี ตะเคียนทองนะครับ ต้นนี้ก็ตะเคียนทองนะครับ สี่ปีกว่า ต้นใหญ่ที่สุดในสวนนะครับ สูงขึ้นไป แปดเก้า เมตรนะครับ ใหญ่มากนะครับ ความอลังการของเขา พวกกิ่งก้านสาขานี้ผมจะปล่อยให้เขาริดเองนะครับ ไม่ได้ตัดแต่งอะไรนะครับ ในส่วนนี้ก็จะมีส่วนใหญ่ก็จะเป็นยางนากับ ตะเคียนทองนะครับ จะมีต้นพวกมะฮอกกานี มะฮอกกานีต้นนี้ก็สี่ปีกว่าเหมือนกันปลูกพร้อมกันนะครับ ไม้ชุดแรก สูงเปร่าขึ้นไปนะครับ ตะเคียนอีกต้นหนึ่งนะ นั่นก็ตะเคียนครับ ส่วนนี้เป็นต้นยางนา ต้นที่ใหญ่ที่สุดในสวนเหมือนกัน เหมือนมีรอยกินจากพวก น่าจะเป็นพวกกระรอกหรือเปล่าครับข้างบน กัดกินเปลือกเขานะครับ ไม่เป็นไรนะครับ ปล่อยเขาเป็นไปตามธรรมชาตินี่ใหญ่มากนะครับ รอบน่าจะเกือบเมตรละ สี่ปีกว่านะครับไม้ต้นนี้ไม่น่าเชื่อใหญ่มากๆนะครับ ผมไม่ได้ลงเชื้อเห็ดเชื้ออะไรนะฮะ ก็ไม่รู้ว่าเขาจะเกิดหรือเปล่านะครับ ถ้าจะเกิดเขาคงจะเกิดเองตามธรรมชาตินะครับ